มีใครในที่นี้เขาเป็นสอนคน
เธอที่เข้าใจฉันเก่ง เธอใช่ไหมที่บอกฉันเองว่าฉันน่ารักกว่าใคร
อุ้ยไปมือขวาไม่ทันเลย
เธอไม่รักเหมือนเดิมแล้วหรอ เธอไม่รักคนนี้แล้วหรอ หรือฉันจะหายไป
เราไงวะ
ฉันไม่น่ารักหรือเปล่าทำเธอขัดใจหรือเปล่าดูฉันไม่ค่อยดีก็ต้องใจของฉันหรือเปล่าถ้าฉันมันเอาแต่ใจถ้าทำให้เธอน้อยใจถ้าอยากให้เธออภัยต้องทำยังไงบอกได้หรือเปล่า You my all, you my world, I'm lost without you. You my world, my boo for you.
อ้าว
ใครจับตัวแฟนผมไปเอาคืนมานะคืนมานะ แฟนคนเดิมหายไปไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน อยากได้แฟนผมคืนมาดีกันนะดีกันนะจะได้ไหม คิดถึงเธอคนเดิมจะตายอยู่แล้ว
เอายังต่อ
My baby กลับมาเธอคนดี If you forgive me จะทำตัวให้
เฮ้ยในนี้มันวักผิดนะครับผม
ใช่ไหมมันแปลกๆไหมเฮ้ยเราโทษเขาไม่ได้หรอกจริงๆเราก็ฟังเพลงนี้ที่น้องน้องร้องกันหลายรอบแล้วแหละ อาจจะผิดที่เราเอง
มีซีดีแล้วไม่ใช่หรอ
อะไรนะ
เรามีซีดีแล้วไม่ใช่
ซีดีไม่ได้มีไว้ฟัง
เรามีไว้เก็บครับผม
อ๋อ
ใส่ตู้ครับ
ผมยังไม่ได้เลยอ่ะ
ได้แล้วให้พี่บอกไปแล้ว
อ๋อให้ไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวผมขายต่อ
ท่านมาขายต่ออะไรท่านต้องเก็บไว้สิ
ผมมีสองอัลบั้ม
อ้าว
กะว่าจะขูดท่านแรงๆสักอัลบั้ม
โอ้โหกัลยาณมิตรของผม
กัลยาณมิตร
เอาไงเลยพี่
ใครอยากได้เพลงอะไรไหมครับ คนดู
ขอเพลงที่ฟังแล้วตื่น
ตื่นขึ้นมา
ยังไงนาฬิกาปลุก
แกะกีตาร์ล้างหน้าแปรงฟันทำไมมาเพลงนี้วะ
ฟ้าได้ไหมพี่ Tattoo Colour ไหม
ตื่นมากท่านเพลงเนี้ย
ตื่นมาก
จริงเหรอ
ใช่ใช่
ตื่นตื่นตื่น
ทำอะไร
หลังๆไม่มีขอเพลงแล้วมีแต่เข้ามาหัวเราะ
นี่ข้อมูลเหรอพวกเราไม่ได้มาขายขำนะครับวันนี้
คุณ 2,000
เราขายเราขายอะไรคะ
คนที่ยังอยู่กับพวกเรา
เราคิดโชว์มาแบบ perfect ที่สุดแล้วให้ทุกคนนะ นี่เราไม่ได้คิดเลยเรานั่งเลย
จะทุกข์จะทนเท่าไร
ฟ้า
รักจะพาหัวใจไป คิดเอง ว่าต้องทนไว้ แต่ยิ่งทุกข์ยิ่งทนเท่าไร ความรักที่มียังหายไป จะโทษดิน จะโทษน้ำจะโทษเดือนและดาว กับเรื่องราวที่ปวดร้าวที่เธอมาทำเหล่านี้ไป ฟ้าเธอไม่ส่งมาให้เธอมีใจ บอกกันสักคำเป็นไร ว่าเหตุใดต้องมาทำร้ายกันจากนี้เรื่องราวที่มี ก็ให้ลืมมันไป อย่าจำว่าเคยเป็นใคร
นี่ ข้ามซะเลย
ว่ามีใครที่เคยทำร้ายคนอย่างฉัน
S S L L L S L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  S S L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 
เขาไม่หยิบไฟฟ้ามาเล่นมา
จริงๆเราไม่ต้องมีก็ได้นะเครื่องดนตรีเราสามารถ
โอ้ย
เรา a cappella เหรอ นี่ผมเพิ่งสั่งไอ้นี่มาจาก Shopee อะไอ้ที่เป่าๆปูปูปูที่มันเหมือนร้องเพลงอะ
อ่า
เรียกว่าอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เรียกว่าอะไรนะเรียกว่าอะไรนะ
คลุย
ไม่ใช่
อันนี้ไหมที่เป็นเป่าเนี่ย
ไม่ใช่ครับ อันที่เป็นแบบเหมือนร้องเพลงอะแต่ว่า
ใบไม้
ใช้เสียงจากลมบังคับเมโลดี้
เขาเรียกว่าอะไรนะคนดู
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เนี่ยเมาส์แก
ไม่ใช่ไม่ใช่เมาส์แกนก็บอกอยู่ว่าไม่ใช่เมาส์แกน
ที่หนึ่งใช้อ่ะ
รู้บอก
ไอ้ที่เป็น
ไออันนั้นมัน talk box
อ๋อเหรอ
อันนี้คือมันที่มันแบบเหมือนกับเราร้องเพลงแล้ว
ใช่ ปั๊บ
ซึ่ง
ปั๊บ
ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าทะเลกลับไปดูออเดอร์อะมันจะบอกว่าคืออะไร
ได้ครับ ขอมือถือที่ไลฟ์อยู่หน่อย
อืม เที่ยงคืนเราไปไหม
อะไรนะครับ
อีก3 นาที
3 นาทีเหรอครับผม
3 นาที
เราจะจบกันไปด้วยเพลงอะไรดีครับ
ฉันเมื่อยแหละ
พี่เกดลืม
โอ้ย ไม่เอาดี
Twilight เหรอ
ใช่
ชอบอะไรแต่ไม่รู้จะร้องได้
ต้องเพลงเร็วไหม ดูทุกคนง่วง
เราจะส่งเขาเข้านอน
พี่เอาคนง่วงมาเล่นเปียโนมันก็จะได้เพลงง่วงเลย
เพลงอะไรดีนะ ปกติเวลาจะร้องเกตหรืออะไรผมจะเปิด Spotify ตัวเองเลือกหาเพลง
ผ้าเช็ดหน้า
แต่ตอนเนี้ยมือถือไม่ใช่
โก้ดูเพลงไหม
ทะเล
เพลงสุดท้ายแล้วเด็กเขาก็เหลือ3 นาที
บันไดสีแดงไหม
ฮะ
โอ้โห
อ๋อร้องได้เลยเนี้ย
เฮ้ยผมก็ร้องได้เหมือนกัน
บันไดสีแดง
กูไม่เรียกว่าเพลง
นั่นจักรยาน
จักรยานสีดำ
มีคนบอกเตรียมตัวส่งเข้านอนแล้วนะ
บันไดสีแดงเหมือนฉันกับเธอ
อันนั้นจักรยาน
เพลงอะไรครับ
บันไดสีแดง
จุนายเอ่ย คุณเคยเข้ามาที่นี่หรือเปล่าที่นี่มีความฝัน ที่นี่มีความกดดันของคนเหล่านั้นข้างบนบันไดสีแดง ถ้าใครจะมาทิ้งแทงก็ทิ้งเงินไว้ที่นี่ไม่โหดร้าย เลือกตามสบายตามใจ เจ้านายเอ๋ย ต้องอะไรแบบไหนได้ลองบอกแต่ไม่มีความรัก แต่ไม่มีความผูกพันสวรรค์บนนั้นมันมีแต่ความร้อนแรง ด้วยเงินราคาไม่แพงที่นายจ่ายไว้แต่ถ้าหากโชคร้าย ก็คงต้องจาก ด้วยชีวิตที่นายนั้นควรจะได้ใช้เพื่อคนที่นายควรได้รักหากจะใช้เม็ดเงินเพื่อรู้จักกับความรักที่นี่คงไม่มี แต่ความสาวที่นายได้กอดไว้แค่ความหลงครอบงำได้มุ่งไปหากแค่นี้ที่ใจนายฝันใฝ่บอกเลยผมยินดีรับใช้ ฉันจะต้องบันไดสีแดง
ขอตรงเชิญตรงบันไดหน่อย
ไปจักรยานสีแดง Yeah
บันไดสีแดง
ไม่มีเอางั้นเหรอพี่
ไม่นานก็เข้า
อะไรสีแดง
ปิดด้วยเพลงอะไรดีอ่ะที่มันเป็นเพลงปิดส่งแบบแฟนๆเข้านอน
เพลงเจ้าหญิง
เพลงพี่เบิร์ดเหรอ
ที่เป็นคนขอเนี่ย
เจ้าหญิง
อยากร้องแต่อยากร้องพี่เบิร์ดอ่ะ
เบิร์ดเพลงอะไรอ่ะ
เอาเพลง
เพลงปิดต้องเป็นเพลงใหญ่ๆเธอพูดไม่แพ้
เราไปด้วยกัน
จากวันนี้
เอาเพลงนี้ ได้ปะ
อะไรพี่
ทำไมต้องเธอ
ได้ครับ
อันนี้เหมาะกับการ
ชื่อเพลงอะไร
เข้านอน
โอ้บ้าพูดแล้วใจเย็นจ้าน
แต่ยากนิดนึง
ผมยังไม่หลับตามีแค่นี้จริง
ต้องทักว่าพี่เกดง่วงหรือเปล่าตั้งแต่บ้านนู้นแล้ว
ๆง่วงตาผมมีแค่นี้
อ่ะตามีแค่ไหน
ผมได้รับสืบทอดมาแค่นี้จริงๆครับเขาให้ผมมาแค่นี้
ทำไมต้องเธอล่ะครับ ร้องยังไงนะ
โอเค ร้องอะไรพี่เดี๋ยวขึ้นเลย
ขอเวอร์ชันจิ๋วปิยนุชครับ รอเล่
จะยากเชียว
เวอร์ชันใครนะครับ
จิ๋วปิยนุช
ผมชอบเพลงนี้มาก
พังไหมเนี่ย
ก็มันไม่อยากรู้ ก็มันไม่อยากรัก ไม่มีเวลา ที่จะคิด ที่จะสนใจ แต่พอได้เจอเธอ ก็ทุกชีวิต มันผิดเพี้ยนไป ฉันกลายเป็นคนอ่อนแอ ไม่ชอบเลย เมื่อไร ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึก เราก็เคลิ้มไป ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคย แต่พอ เธอห่างหายไปคิดจะลืม ยังไม่ได้เลย ทำไมต้องเธอ ไม่เข้าใจ นี่ตัวฉันเองหรือ เปลี่ยนไปถึงเพียงนี้ หมดความเข้มแข็ง และเหตุผล ไปอย่างง่ายดาย อาจเป็นเพราะเธอนั้น ที่เดินมาหา เข้ามาค้นใจ แล้วฉันก็เลยเปลี่ยนไป เพราะรักเธอ เมื่อไร ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึก เราก็เคลิ้มไป ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคย แต่พอ เธอห่างหายไปคิดจะลืม ยังไม่ได้เลย ทำไมต้องเธอ ไม่เข้าใจ เมื่อไร ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึก เราก็เคลิ้มไป ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคย
จัดได้แล้วนะ
เธอห่างหายไปคิดจะลืม ยังไม่ได้เลย ทำไมต้องเธอ ไม่เข้าใจ ชีวิตต้องมาเปลี่ยนไป เพราะรักเธอ
วงเราอ่ะ
Yeah
ขอบคุณเทรนด้วยนะคะ
ครับผม
เธอไม่น่ารักหรือเปล่า
เอาแล้วครับ เธอไม่น่ารักหรือเปล่า เธอมาสายหรือเปล่า
ขอบคุณเทรนด์ที่ขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ครับผมขอบคุณที่ช่วยกันติดแฮชแท็กด้วยนะครับผมแฮชแท็กอะไรนะครับพี่เกต